ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนของผู้พิการทั่วประเทศวอนให้ทางรัฐบาลนะคะ เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ ให้ได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงการรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็การใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องเหมือนกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอื่น และที่สำคัญค่ะ ผู้พิการนะคะ ในการใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อาจจะมีความลำบากและก็ไม่สะดวก จึงวอนให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือเอื้อให้กับคนพิการในกลุ่มนี้ ให้ได้รับสิทธิ์ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยเฉพาะการสแกนใบหน้าของผู้พิการค่ะ ทางสายตาด้วย ท่านกลุ่มนี้จะมองไม่เห็น และไม่รู้ว่ากรอบในโทรศัพท์จะต้องสแกนใบหน้าตรงกับหน้าตัวเองอย่างไรแบบไหน ต้องอาศัยในเรื่องของเจ้าหน้าที่คอยบอกว่าให้หันซ้ายหันขวา หรือว่าพยักหน้าแบบนี้เป็นต้นนะคะ จึงอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ให้มากขึ้น เพราะว่าพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการทุกๆคน เวลาไปซื้อสินค้าผ่านร้านค้าที่เข้าร่วม